สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะมาดูในส่วนของดับล่างทุกหลักแนวทางดับล่างทุกหลักแสนแสนหมื่นนะครับแสนแสนหมื่นหกเจ็ดแปดแปดดับนะครับมาที่หนึ่ง หนึ่งนะครับนะ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับแปดดับอยู่สิบหกสิงหาศูนย์ดับมาที่หกเจ็ดนะครับศูนย์ดับอยู่หนึ่ง หนึ่งกันยาครับผม ก็จะเป็น ห้าดับมาที่เก้าหนึ่งนะครับห้าดับอยู่และก็สิบหกกันยาเก้าดับมาที่สี่หก เก้าดับอยู่ หนึ่งตุลาแปดดับมาที่หกหก แปดดับอยู่แล้วก็ หนึ่งพฤศจิกนะครับ ไอ้สิบหก สิบหกตุลาครับผมนะหกดับมาที่สี่สี่ หกดับอยู่แล้วก็หนึ่งพฤศจิกหนึ่งดับมาที่หกสาม หนึ่งดับอยู่แล้วก็ อ่าสิบหกพฤศจิกนะครับแปดดับมาที่หนึ่งสี่ แปดดับอยู่หนึ่งธันวาห้าดับมาที่เก้าหนึ่งนะครับ ห้าดับอยู่สิบหกธันวาเก้าดับมาที่แปดห้านะครับเก้าดับอยู่สามสิบธันวานะครับหนึ่งดับมาที่แปดเก้า หนึ่งดับอยู่สิบเจ็ดมกราสี่ดับนะครับมาที่หกหนึ่ง สี่ดับอยู่นะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งกุมภา ไอ้สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมกรานะครับ เจ็ดมกราสี่ดับนะครับมาที่หกหนึ่ง สี่ดับอยู่หนึ่งกุมภาสองดับมาที่ศูนย์เก้านะครับสองดับอยู่สิบหกกุมภาสองดับมาที่สี่สาม สองดับอยู่หนึ่งมีนาสองดับมาที่เจ็ดเก้า สองดับอยู่สิบหกมีนาเก้าดับมาที่เจ็ดแปด เก้าดับอยู่หนึ่งเมษาเจ็ดดับมาที่เก้าศูนย์ เจ็ดดับอยู่สิบหกเมษาหกดับมาที่เจ็ดเก้า หกดับอยู่และก็สองพฤษภานะครับสองดับมาที่หนึ่งเจ็ดนะครับสองดับอยู่และก็สิบหกพฤษภาได้เลขหกเป็นเลขดับล่างทุกหลักเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ